FoxConnect ของเรานะครับ หลังบ้านของตัวส่วนของแอดมินนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมีในส่วนที่เป็น Unified Inbox นะครับ หรือว่าเป็นการรวมแชทนั่นเอง เราสามารถที่จะใช้ในการ Booking ใช้ในการสื่อสารหรือว่า Communicate กับทางลูกค้าได้ด้วยผ่าน ไลน์ ในส่วนของ ไลน์ นะครับ ก็หลังจากที่ทางลูกค้านะครับมีการ Booking เข้ามานะครับ ระบบจะมีการส่ง Flex Message Confirm ในส่วนของแอดมินก็จะเห็นว่ามีลูกค้าได้เข้ามาทำการ Booking นะครับ เราสามารถโน้ตให้กับลูกค้าคนนี้ได้นะครับ ว่าเขาเป็นแบบไหนยังไงเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นการโน้ตที่เอาไว้สำหรับ internal use จะใช้สำหรับแอดมินด้วยกันเท่านั้นนะครับ ทางลูกค้าจะไม่เห็นนะครับในโน้ตส่วนนี้ เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของ Customer Profile ได้นะครับ ว่า Customer Profile มีการ Booking เคย Booking และเคยเข้ามาใช้บริการแล้วกี่ครั้ง